สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำกับเรื่องราวงานบันดาลสุขสนุกที่ได้ทำงาน เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันสำคัญของชีวิตคือวันเกิด และอีกวันก็คือวันที่ค้นพบว่าเราเกิดมา เพื่ออะไรนะคะ ขอให้ได้ค้นพบตัวตนของตนเองค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงค่ะ พิจิกธาตุน้ำกัมมะ อืม ตัวแทนของกัมมะคือดาวอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ ยศศักดิ์อัครฐานกัมมะการงานอาชีพไปอยู่ อ่า ทับลัคนาค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคมพบกับตัวเองเลยค่ะ อังคารในเรือนดาวอังคารตนเอง สิบห้า พฤศจิกายน อังคารกัมมะอาชีพยศศักดิ์ตำแหน่งตนเองก็มีหน้าที่ที่จะไปเกี่ยวข้องกับ ตัวเองค่ะ ลงมือทำและเป็นดาวอังคารเลือดลมขยัน อริการแข่งขันการต่อสู้เกี่ยวข้องกับปัญหานะแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาค่ะ มีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริ ความเจ็บป่วยการเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาแก้ไขได้ เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพเลือดลมเลือดลมกล้าขยันนะคะ ผลตอบแทนก็จะได้ตอบแทนมาเลยนะคะ จากการค้านะพุธ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปอยู่ในเรือนการเงินผลตอบแทน พุธมรณะทางไกลเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหนทางไกลมรดกตกทอด ความเป็นความตายเกี่ยวข้องกับความรุ่งเรืองก้าวหน้า การยินดีบริการรับใช้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะได้ลาภนะพุธมรณะพุธลาภะไปอยู่ในเรือนการเงินค่ะ ผลตอบแทนนี้ก็มีหุ้นส่วนคู่ค้า เพศตรงข้าม เข้ามาส่วนร่วมกระตุ้นส่งเสริมเป็นแรงเชียร์ให้เกิดการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเพื่อลาภผลการเงินผลตอบแทน การเงินรายได้ผลตอบแทนการลงทุน ความสุขสนานรื่นเริง การเริ่มต้นผลิดอกออกผลด้วยปัญญานะคะ ก็ผูกพันกับเพื่อนร่วมการงาน เพื่อนการสังคมครอบครัวหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์นะการงานอาชีพ work from home ก็ใช่ค่ะ กรรมะ มาทับลัคนานะคะ มีเรื่องราวของการต่อสู้ เหนื่อยนะคะ จึงจะได้มานะไม่ได้ ทำอะไรได้ มาง่ายๆนะ ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่ายได้นะคะ ลาภผลก็จะบังเกิดขึ้น ให้มีผลตอบแทน รุ่งเรืองนะ เกิดความมั่นคง ของการที่ตนเอง เลือดลมขยันค่ะ อีกฝ่ายก็เห็นผลงานก็ให้การสนับสนุน มาดู ชาว พิจิกนะคะ The Emperor นะ เลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคาร อังคารทับลัคนานะคะ การบริหารนะคะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ Temperance นะปรับทัศนคติเข้าหา แม้จะแตกต่างกันทางความคิดนะ generation gap นะแตกต่างกันเราปรับตัวเข้าหาเราก็รอด นะอันนี้ก็ มีเรื่องราว ของดาวอังคารทับลัคนา อริการต่อสู้แข่งขันกับใคร กับ การเมืองท้องถิ่นนะคะถ้าตนเองบริหารจัดการได้ ปรับทัศนะ ปรับทัศนคติคนทันสมัยคิดใหม่ทำใหม่นะอันนี้ดาวตัวแทนของ สุภะความรุ่งเรืองก้าวหน้าต้องเปลี่ยนค่ะเพื่อลาภผล ทำอะไรใหม่ๆทันสมัยนะคะ ก็ ทำอะไรก็ต้องปรับตัวทำอะไร ตรงไปตรงมาไม่รอดก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายนะคะไปเกี่ยวข้องกับ การบ้านการเมืองท้องถิ่นนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับถ้าแต่งงานแล้วก็ได้พบกับคุณแฟนนะคะทหารตำรวจนักปกครองช่วยเหลือให้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไปยกย้ายบ้านยกย้ายคู่ยกย้ายงานชีวิตเปลี่ยนไปได้ก็เพราะว่าได้พบกับ คนที่ อืมเราได้ แต่งงานด้วยนะชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าได้แต่งงานนะคะ การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะ รอดค่ะชีวิตรอดเป็นการลงทุนที่ ดีค่ะ นะอันนี้ก็ สามไม้ เดินทางร้อยลี้เริ่มที่ก้าวแรกอะ เดิน ก้าวแรกคือการย่างก้าวไปสู่ การเริ่มต้นการค้าต่างถิ่นนะมีหุ้นส่วนมีคู่ค้ามีคนรักคอยเกื้อกูลอุปถัมภ์อันนี้ก็สาม สามเหรียญอ่ะติดต่อค้าขายเป็นนายหน้าก็สำเร็จนะคะมีรับผลการเงินเข้ามาเล็กๆคลุกๆผสมน้อยค่ะอ่ะก็ได้เป็น The Star นะคะ คนสวยคนหล่อคนงามนะนี่ดาวราหูย้ายมาอยู่ในเรือนปุตตะ มีโอกาสสำเร็จ มีชื่อเสียงนะคะ มีความหวังกำลังใจสุขทุกข์รวยจนไม่ท้อแท้มีความหวัง ถ้า อกหักผิดหวังมานะเรื่องการเงินก็ยังมีอีกฝ่ายหรือคุณแฟนสนับสนุน หุ้นส่วนถ้าไม่ได้หมายถึงคุณแฟนก็คือญาติมิตรพี่น้องฝ่ายตรงข้ามนะคะ คนรักเข้ามาให้ขวัญกำลังใจ อันนี้ work from home ราหูพันธุบ้านค่ะ เพื่อนร่วมการงานการสังคมการค้า ข่าวดีที่รอคอยฟ้าเปิดสดใสค่ะ งานกสิกรรมงานทางด้าน มันธรรมมันธนศิลป์งานตกแต่งบ้านสวยโออาโรรานะคะ ก็ได้ลงทุนและมีผลตอบแทนการเงิน ตนเองก็มีความหวังค่ะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ มาดูคนรัก เก่าและใหม่นะคะ ให้อยุ้ยเป็นเจ้ามือค่ะ เก่า ใหม่ งานของเขาค่ะ เก่า ใหม่ เก่า ใหม่ห้าใบค่ะ เก่า ใหม่ คนรักเก่า คนรัก ใหม่ อ่าอันนี้ก็ปรับตัวเข้าหา ค่ะ เกี่ยวข้องกับ การบ้านการเมืองฐานตำรวจนักปกครองปรับตัวเข้าหานะเพราะแตกต่างกันทางทัศนคติค่ะเราปรับตัวเข้าหาเริ่มต้นในเริ่มต้นได้เลยทั้งงานและเงินก็สดใสค่ะ เป็นการลงทุนที่คิดบวกเข้าไว้ค่ะอันนี้มาดูคน รักเก่านะคะ ความโชคดีค่ะโชคดีนี้ มั่นคงแล้วค่ะคนรักเก่าเนี่ยมีธุรกิจเล็กๆของตนเองค่ะขยายผลออกไปก็ได้บริหารมีสตรีแม่ๆมาร่วมสนับสนุนการงาน มีองค์กรห้างร้านมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน แลกเปลี่ยนมาไม่ใช่เหตุบังเอิญพรหมลิขิตจัดให้นะคะได้มาจากผลบุญกรรมเก่า ผลบุญกรรมเก่ากรรมก็คือการกระทำนะอันนี้ เลือดลมกล้าขยันมั่นคงค่ะมีหลักแหล่งมีเพื่อนร่วมการงานการสังคมการค้า ดาวเสาร์บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินทำการค้าการงานการสังคมมั่นคงในหลักแหล่ง work from home ที่อยู่อาศัยมีอสังมหาริมทรัพย์จากเพศตรงข้ามฝ่ายตรงท่าตรงข้ามมาสนับสนุนธุรกิจเล็กๆมั่นคงรวยค่ะเป็นเศรษฐีค่ะ เป็นคนดีคนหนึ่งได้บุญเก่าผล ความดีที่หว่านพืชพันธุ์อะไรออกไปนี่ก็งานอาชีพงานครูงานสอนงานกสิกรรมงานในครัวเรือนนะคะ การงานอาชีพนี้สำเร็จเป็นผู้ บริหารดูแลจัดการคนรักเก่าเป็นเศรษฐีค่ะมีธุรกิจของตนเองค่ะ งานสอนงานเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศล กงล้อนี้หมุนไปแล้วก็ได้หมุนออกไปจาก กงล้อกงเกวียนนะคะในปัจจุบันกรรมทำได้ดีค่ะ นะ แก้ไขในปัจจุบันชาติได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ นะคำพิพากษาตัดสินคราวนี้ทำความดีแล้วได้ดีค่ะ มาดูคนรักใหม่ค่ะ บุตรหลานบริวารนะคะ อ่าเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะ ชอบใฝ่รู้เรียนรู้ค่ะเด็กๆเล็กๆอ่า เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เป็นเศรษฐีค่ะ แวดล้อมด้วยสตรีแม่ๆคนอ่อนวัยอ่ะได้แต่งงานค่ะ คนนี้แหละค่ะนะ มีบุตรร่วมกันมีโอกาสได้ งอกเงย ครอบครัวขยายผลครอบครัวไปเศรษฐกิจ การเงินคราวนี้เป็น นักลงทุน ที่ประสบความสำเร็จมั่นคง เคียงข้างกับคนที่รักผูกพัน อันนี้ เป็นคู่ที่จะอยู่กันไปยาวๆนะอีกฝ่ายก็การเงินมั่งคั่งอีกฝ่ายก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ นะอันนี้คนรักใหม่ ถ้าได้มีครอบครัวแล้วเป็นคนที่ญาติเยอะนะคะครอบครัวขยายค่ะ งานก็ถ้าเป็นบริวารลูกจ้างอยู่ก็ได้รับการดูแลใจใส่จาก ผู้ใหญ่เจ้านาย สุขไปยาวๆ จนแก่จนเฒ่าโชคดีนะคะกับงานบันดาลสุขสนุกที่ได้ทำงานค่ะ